เอา เอ้ย
ตาม
ล้อนะครับ เอา สวัสดีนะครับ อยู่กับพี่สันนะครับ คนโคกรถไถทองคำเดี๋ยววันนี้จะพามาดูรูปนานนะครับ ก็บอกว่าเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับคลิปนี้ไม่ได้หนุกหนานไม่ได้มีมันอะไรเลยแต่ว่า เห็นบอกว่ามันลมจริงเปล่าสุทน
สุดยอดครับ
โมอีกแล้ว
พวกเขียวไม่กล้ามาเลยครับ
เอ้ยโม
จ้างมาไม่มีใครโด่งเท่านี้เลย
เหรอ
สุดยอดจัด
ชวนเพื่อนมาด้วย ไม่มีใครมาเลย สุทนก็ยังไม่กล้ามา
โอ้โหสุดยอด
มารถแรงๆอะได้
เหรอ
แรงมาเลยเนี่ย อันนี้ รถช่างเปิ้ลเหมือนกันแต่ว่าแคมกำลังไม่ใช่ไม่ใช่รอบ
อันนี้คือของช่างเปิ้ลเขานะครับแคมกำลัง
ไม่ใช่รอบไงไม่ใช่รอบแบบหัวเขียว
ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูด้วยกันนะครับว่าจะลมเหมือนกับที่ว่าสุทน คุยไว้จริงหรือเปล่า
พี่สารนี่เปลี่ยน
นี่เปลี่ยนวิน5ไม่ไหว 5.5 ไม่ไหว5ก็ไม่ไหวตอนนี้ใส่4ครึ่งหรือ4
สี่ครึ่ง
ใส่4ครึ่งขับ8วะปั่น8 4ครึ่งปั่น8นะครับตอนนี้ เดี๋ยวรู้กันว่าโมหรือไม่โม
พาขึ้นเหินเลยรอบนึง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินไป เติมน้ำมันก่อนนะครับ
พี่สัน
นี่
ถ่ายคลิปเนี่ย
ก่อนจะสตาร์ทเครื่องก็ต้องหมุนหารอบใช่ไหมถ้ามันนั้นสตาร์ทไม่ได้
ไม่ได้
โอ้โห
ยกวางไม่ได้
จากสำนักช่างเปิ้ลนะครับ มาดูว่าจะรูปไหวหรือเปล่าจะไปได้หรือเปล่า รูปนาก็ไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับ เอ้ยตัวนี้สกีคู่ ไม่คว่ำแน่นอน อีเหินยาว8 ศอกนะครับ กล่องไม้ บบ ไหนตรงไหนโหลม
ทางนา
ตรงกลางใช่ไหม หัวนู้นเหรอ
เนี่ยแหละนั่นแหละไปรอบคณาเนี่ยแหละ
เหรอ เดินลงไปได้ไหมเนี่ย
ลองดูลองเดินดูดิ ปล่อยขึ้นนี่เหินไปเลย
ขึ้นโอ้ขึ้นแล้วจะไปไหวเหรอ โอ้ไม่ลมเลยอ่ะ <laughs> เหรอ
เฮ้ยลงตั้งคณานี่
เอ้ย โอ้ย เอา โอ้หนักเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ลมในระดับหนึ่งนะ ใบหกนะครับใบหกเป็นล้อใบหกถ้าเกิดว่าเป็นใบ สามครึ่ง สามครึ่งหรือว่าใบห้าเนี่ยผมว่า อาจจะไม่ค่อยไปนะครับ ตรงไหนมันจม
ขึ้นเปล่า
ขึ้นตรงไหนอะ
เหยียบข้างหลังเลย
รอด้วยดิ เอ้ยขึ้นไปด้วยนะครับ <laughs> โอ้ให้ขึ้นไปด้วยนะครับเอา อ่ะ โอ้ยจะจมแล้ว ไม่ได้ดึงเลนใช่ไหมพี่โก้
ดึง
ดึงด้วยอ่ะ
งานมันสูงตรงนี้
โอ้พี่ก้าไม่ใช่พี่โก้อ๋อเดี๋ยว พี่ก้าก็จะดึงเลนไปด้วยนะครับ โอ้สองคนไปไหวนะครับ สี่ครึ่งปัดแปด เอ้ย
ดูข้างหลังนี่เป็นร่องเลยเนาะ
โอ้จมเลยนะครับผม
จะเลี้ยวก็จับตัวผมไว้นะ
จะเลี้ยวแล้ว <laughs> เออกำเลย <laughs> เสียวมากไม่ถนัดนะครับ เอ้ย โอ้โห เอาคนไหลแล้ว เอ้ย โอ้ตรงนี้ จมไปครึ่งล้อนะครับ แต่ว่าโชคยังดีที่ว่าข้างล่างพื้นแข็งนะครับ
ไปหน้าหกไปหน้าหก
ใบหกพื้นแข็ง ถ้าเกิดว่าเจอดินกะทิก็ไปไม่รอด
ถ้าเป็นไปนะ3 ครึ่งไปไม่ได้แล้วแบบนี้
ถ้าแบบนี้ใบหน้า3 ครึ่งก็ไม่น่าจะไปไหวนะครับ
ถ้านาโลมาเหมาะอยู่
ถ้าน้าลมๆเนี่ยใบ6นี่ผมว่า โอเคเลยแหละนะ ไปอย่างเดียวเลยนะครับ แต่ว่าอย่าให้ติด <laughs> ถ้าติดแล้วก็โอ้โหเป็นเรื่องนะครับ
ติดถึงขั้นต้องลบดินแล้ว
ถ้าติดแล้วโอ้โห ถ้าได้ดินได้โอบล้อแล้วก็เป็นเรื่องเลยนะครับ
เรื่องน้ำขึ้นเลย
ดึงล้อนะครับ เอา
ทางเหลือ
กำลังเหลือ ลูบนี่หนักนะครับ
หนักเสียหนักกว่าย่ำ
หนักกว่าย่ำนะครับดึงเวลาดึงเลนเนี่ย
หนักกว่าย่ำเยอะ
คนที่บ้านผมอ่ะ คนในทีมพ่อตานะครับย่ำได้เครื่อง8แรงย่ำได้แต่ว่าลูบไม่ได้ <laughs> ย่ำได้แต่ว่าลูบไม่ได้นะครับเครื่อง8แรง
ไม่ได้ดูได้อย่างเงี้ย
แสดงว่าย่ำไม่หนักเท่าลูบนะครับ
รูปหนักกว่าเยอะ
ลูบหนักกว่าเยอะ
รถไถแรงๆก็มารูปนาอย่างเงี้ยแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
ครับ เอา นี่ครับ ล้อนี่ได้เปรียบนะครับ ถือว่าสำคัญที่สุดเลยแหละล้อ อ้าวโหลดอีกแล้ว นี่ขนาดขึ้นมา2 คน ไหว <laughs> สบาย
นาอย่างเงี้ยน่ากลัวกว่าดินทรายเยอะนาดินทรายไม่ค่อยน่ากลัวหรอก ตอนแรกที่มาทำเนี่ยติดเอารถปั่นดึงขึ้นเลยนะไอ้แค่คันนี้
เหรอ สองคนไปได้นะครับ รูปนี้มันหนักนะครับ ขอบอก
กำลัง
แคมกำลังโชว์แคมกำลัง <laughs> โชว์ใบหก <laughs> โอเคครับเดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ